วันนี้เสนอตอนปลูกชมพู่ไว้ทานเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ตอนซื้อมาแม่ค้าบอกว่าเป็นชมพู่พันธุ์ทับทิมจันทร์ พอปลูกไปปลูกมาก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าใช่พันธุ์ทับทิมจันทร์หรือเปล่า ทุกๆปีเราจะได้กินชมพู่จากต้นนี้นะคะ ปีละสองครั้ง คือช่วงปลายปีและก็ช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาค่ะ เนื่องจากว่าเราอาศัยอยู่ในชุมชนเมืองนะคะ พื้นที่น้อยจึงปลูกไว้แค่หนึ่งต้น ปลูกแบบปลอดสารค่ะ ไม่ใช่สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ อาศัยว่าใช้ถุงพลาสติกห่อกันแมลงกันหนอน แต่อย่างนั้นก็มีหนอนเข้ามาแทะผิวชมพู่บ้างนะคะ เป็นบางส่วน ช่วงหลังจากเก็บผลเสร็จนะคะ เราจะทำการแต่งกิ่งเพื่อไม่ให้ต้นชมพู่สูงเกินไปและง่ายต่อการห่อผลแล้วก็เก็บผลค่ะ แล้วก็จะบำรุงโดยการพรวนดินนะคะ เอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็กลบปุ๋ยคอกไว้ใต้ดินค่ะ แล้วก็รดน้ำปกติ สาเหตุที่ต้องกลบปุ๋ยไว้ใต้ดินนะคะ เวลารดน้ำปุ๋ยก็จะได้ไม่ไหลไปที่อื่นค่ะ จากนั้นก็รอออกดอก ถัดช่วงถัดไปค่ะ พอดอกร่วงกลายเป็นรูประฆังคว่ำนะคะ ก็จะห่ออีกครั้งหนึ่ง บางช่วงที่มีฝนนะคะ อันนี้เราสังเกตของเราเองนะ ช่วงไหนที่มีฝนตกนะคะ พอเกสรร่วงนะคะ ให้ห่อเลย เพราะว่าแมลงวันทองนะคะ จะเจาะเร็วกว่าปกติค่ะ ทำให้ชมพู่ของเราเมื่อสุกแล้วจะมีหนอนนะคะ จะบอกว่าจากการที่ปลูกชมพู่ทานเองนะคะ พบว่าชมพู่ที่ได้มีรสชาติหวานกรอบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสียงจากที่เอาไปให้เพื่อนบ้าน หรือว่าญาติพี่น้องนะคะ หรือแม้แต่เพื่อนๆเองที่มาหาที่บ้านนะคะ ให้เด็ดชิมจากต้นเลย เขาก็บอกว่าหวานกรอบ ซึ่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะหวาน แต่อาจจะมีบางลูกนะคะที่จืดบ้าง เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าเราปลูกแบบใช้แค่ปุ๋ยคอกปลอดสารเคมีค่ะ อันนี้เราเอาชมพู่ไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ ทุกครั้งที่ชมพู่ออกลูกก็เอาไปเก็บไปฝากเพื่อนบ้านทุกครั้งค่ะ ปีนี้ชมพู่เป็นเยอะ ติดเยอะ จะบอกว่าทุกครั้งที่ชมพู่ติดนะคะ เยอะมาก ก็คือปีหนึ่งติดสองครั้งใช่ไหมคะ ก็เยอะทุกครั้ง อันนี้เราเลือกเอาเฉพาะที่แบบผลสวยๆนะคะ ไว้ ก็คือห่อไว้ครึ่งนึง อีกครึ่งนึงก็คือทิ้งค่ะ แมลงวันทองก็จะเจาะเรียบร้อย ให้นกกินบ้างอะไรกินบ้างนะคะ จะบอกว่านกประหลอดนะคะ ชอบมากเลย ชมพู่สุกนะคะ เขาจะชอบทาน อันนี้เราจะเก็บชมพู่นะคะ กลับไปฝากญาติญาติพ่อแม่พี่น้องที่ต่างจังหวัดค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเข่งเบอร์หกค่ะ เราก็จะเก็บไปฝากเนาะ มาดูกันว่าได้เยอะแค่ไหน อันนี้ก็คือแค่ต้นเดียวนะคะ นี่จะเห็นว่าได้เต็มเข่งเลย อยากชวนเพื่อนๆมาปลูกชมพู่ไว้ทานเองกันค่ะ